ที่สุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
ภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ค่ะเป็นความงดงามบนพื้นฐานของความหลากหลายทางวัฒนธรรมของพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ในงานสมโภชหลักเมืองจังหวัดยะลาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ลมเย็นงดงามสันติสุขคือความปรารถนาของทุกฝ่ายเพียงแต่พบกันด้วย
ยะลาเป็นจังหวัดที่มีผังเมืองที่สวยงาม และเป็นระเบียบ มีความสะอาดที่สุดเมืองหนึ่งของประเทศไทย ตลอดจนเป็นจังหวัดที่มีต้นทุนด้านการจัดระบบสุขภาพที่ดี จนได้รับคัดเลือกจากองค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ ให้เป็นหนึ่งในห้าของจังหวัดที่เป็นเมืองน่าอยู่ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ประชาชนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันในการนับถือศาสนา ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่โดดเด่นอีกประการหนึ่งของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำให้ความสามัคคีของคนที่นี่ลดน้อยลง
ก็ในฐานะเป็นคนยะลานะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวยะลามากๆนะคะ เพราะว่าอยากจะให้มาดูด้วยตัวเองว่าเหตุการณ์เนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วก็เป็นเมืองเป็นจังหวัดที่น่าน่าเที่ยวอีกที่ที่อีกจังหวัดหนึ่งอะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ยะลาน่าอยู่ครับยะลาเป็นเมืองที่สะอาดแล้วก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายมากมาย ใครไม่เคยมาก็น่าลองมาครับน่าอยู่สะอาดครับ
แต่จากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ได้ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ จังหวัดยะลาจึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ คือยะลาเมืองน่าอยู่ คู่สันติสุข หมายถึงการนำยะลามุ่งไปสู่เมืองที่น่าอยู่ ประชาชนมีความสุข มีอาชีพ มีรายได้ที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี มุ่งเน้นไปสู่การพัฒนาภายใต้ความหลากหลายทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ
ก็ วันนี้ที่ที่จริงพี่ไม่ใช่คนยะลานะ แต่ว่าเป็นปีแรกที่พี่มาได้มีส่วนร่วมในการที่จะได้เห็นประเพณีวัฒนธรรมของคนยะลาในงานสมโภชหลักเมือง และก็งานกาชาดจังหวัดยะลา ซึ่งพี่เนี่ยรู้สึกดีมากๆที่ที่ได้เห็น ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เห็นในจังหวัดอื่นๆนะคะ ฝากไปถึงประชาชนจังหวัดอื่นๆ ว่าในส่วนของจังหวัดยะลาเนี่ยมันมีประเพณีวัฒนธรรมที่หลากหลาย เมื่อกี้พี่เห็นป้ายว่า แตกต่างในเรื่องวัฒนธรรมเชื้อชาติศาสนา แต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถมารวมอยู่ได้ด้วยด้วยความเป็นหนึ่งอะค่ะ ซึ่งก็มันเป็นเอกลักษณ์ที่ดีมากๆของจังหวัดยะลาค่ะ ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆที่ได้เห็นงานของจังหวัดยะลาในวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าพี่น้องชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะจะแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาแต่คนที่นี่ก็สามารถทำกิจกรรมร่วมกันและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะศิวกร นุ่งมิตรถ่ายภาพณัฐมนต์ เลี้ยงสกุลศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงานค่ะ
จะมาเอง
หนูภูมิใจที่หนู
เป็นคนยะลาค่ะ
เอาละครับ